ลัคนาราศีเมษมีปรากฏการณ์อาทิตย์เป็นมิตรกับครูศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ดาวเสาร์สมพลกับดาวพุธจะเฮงปังรวยได้ข่าวดีถึง 5 เรื่อง สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่channel ของอาจารย์เกรทเทวาครับ EP นี้ครับเป็นคิวของคนที่เมื่อนำวันเดือน ปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับ ไปผูกดวงมาก่อนนะครับ และลัคนาสถิตเมษครับมาฟังกันได้เลยครับ จะแม่นยำมากๆเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มที่ดาวพุธย้ายเลยนะครับ วันที่ 10 กุมภานี้นะครับ ไปจนถึงวันที่ 2 มีนาเลยนะครับ เรียกว่าอยู่กับข้ามเดือนเลยก็ว่าได้นะครับ จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ แน่นอนครับ ดาวพุธย้ายเข้าสู่เรือนกัมมะครับ เจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธครับ เพราะฉะนั้นต้องสื่อสารเจรจาติดต่อ พบปะเยอะๆนะครับ แล้วใครที่ทำเป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือทำอยู่ในโลกโซเชียลอยู่แล้วจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษครับ แต่ถ้าไม่ได้ทำออนไลน์นะครับ ก็แนะนำนะครับ ให้ใช้ไลน์ให้ใช้สื่อโซเชียล ให้ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ในการคุยกับลูกค้า จะได้ประสิทธิภาพประสิทธิผล การงานเจริญก้าวหน้าปิดการขายได้ทางไลน์อะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะครับ Instagram Facebook ลงเยอะๆ โพสเยอะๆ โพสแต่เรื่องดีๆ เรื่องบวกๆ จะนำแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ เพราะว่าดาวพุธเป็นคู่สมพลกับดาวเสาร์เจ้าเรือนการงาน งานการจะเจริญรุ่งเรืองเฮงปังมากยิ่งขึ้นนะครับ มีการ sign contract นี่ใครที่รอเซ็นสัญญา จะได้เซ็นหลังวันที่ 10 ไปแล้วอย่างแน่นอนครับ อันนี้ก็ดีใจด้วยเลยนะครับตรงนี้ และนอกจากนั้นครับ ดาวพุธยังมาจากเรือนสหัชชะด้วย สหัชชะหมายถึงการเดินทางครับ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้จะมีเดินทางไกลนะ อย่าได้แปลกใจครับ ถ้ามีก็ไปได้เลยครับ จะประสบความสำเร็จ แต่ถามว่าเนี่ยไปอยู่ในบ้านดาวเสาร์ต้องเป็นยังไงครับ ต้องอึด ต้องถึก ต้องทน ต้องทำซ้ำๆ ย้ำๆ ต้องพูดบ่อยๆ เจรจาบ่อยๆ นะครับ กันลืมอะไรงี้ก็ว่าได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วจะได้นะครับ ต้องทำบ่อยๆ ทำหลายครั้งหลายรอบครับ แล้วจะดีหรือทำกับหลายๆคน เน้นความน่าจะเป็น เน้นปริมาณเข้าไปด้วยนะครับ เช่นทำ10แล้วได้5อะไรอย่างเงี้ยถือว่าโอเคแล้วนะครับ ทำ1ได้1อันนี้บอกเลยว่ายากครับ เพราะฉะนั้น ทำตามนี้ครับ แล้วรับรองครับการงานจะโดดเด่น คู่สมพลแปลว่าพลังในการที่จะคิดพูดอ่านเขียนทำมาหากินเนี่ยนะครับทำไปเลยครับ จะประสบความสำเร็จทั้งคนทำธุรกิจส่วนตัวและคนทำงานประจำและคนทำธุรกิจออนไลน์ครับ ยินดีด้วยเลยนะครับ ตรงนี้ ต่อมาครับ ถัดอีกไม่กี่วันครับ วันที่ 13 กุมภาครับ อยู่ยาว 1 เดือนเต็มๆเลยนะครับถึงที่ 15 มีนาคมเลยครับ ดาวอาทิตย์ย้ายครับไปสู่ภพลาภะของชาวลัคนาราศีเมษครับดังนั้นยินดีด้วยครับจะเกิดโชคดีมีชัยทำอะไรก็ปังเฮงประสบความสำเร็จนะครับหรือจะเสี่ยงโชคก็ได้เหมือนกันนะเพราะดาวราหูเจ้าเรือนลาภะไปลอยอยู่ในเรือนการเงินอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วมุมดาวเนี่ยดีเกื้อกูลกันมาก และอาทิตย์เป็นมิตรกับครูครับจะถ้าถูกที่บอกเลยนะได้รางวัลใหญ่นะต้องมีบางคนโชคดีได้รางวัลที่1รางวัลแจ็คพอตกันบ้างนะครับงานนี้นะแต่จะมากจะน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นดวงเราด้วยนะครับว่าดาวพฤหัสเดิมดาวอาทิตย์เดิมดาวราหูเดิมเนี่ยนะเกี่ยวกับโชคลาภเงินทองเนี่ยหรือดาวศุกร์เดิมเนี่ยเป็นเช่นไรนะครับเพราะนั้นอันนี้ต้องรู้ไว้ก่อนนะแต่พูดง่ายๆว่าได้เนี่ยได้แน่นอนครับเงินทองก้อนโตอะไรอย่างนี้นะครับมีเหตุแห่งการได้เงินนะเพราะนั้นเรื่องนี้เราก็ดีใจด้วยนะครับนะหรือบางครั้งถ้าไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคหมายถึงอะไรทำมาหากินไงทำงานทำธุรกิจเจรจาติดต่ออย่างที่บอกครับจะประสบความสำเร็จช่วงนี้จะมีคู่มิตรมีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ยินดีด้วยนะครับ และต่อมาครับนี่เลยครับภาพนี้เห็นได้ชัดนะครับใครที่มีลูกน้องมีบริวารครับโอ้โหช่วงนี้บริวารไปอยู่ในภพลาภะแปลว่า จะได้ลูกน้องดีบางคนได้ลูกน้องใหม่เข้ามาทำงานไฟแรง แข็งขยันลุยทำงานเป็นพิเศษหรือช่วงนี้มีงานอะไรก็กระจายงานให้ลูกน้องทำได้เลยนะครับ เขาจะทำงานได้ดีเป็นโชคเป็นลาภให้เราแปลว่าปิดการขายได้ทำแล้วจะประสบความสำเร็จเห็นไหมใครมีลูกน้องก็ลุยเลยหรือบางคนครับกำลังอยากจะมีลูกไว้สืบทอดวงตระกูลอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นจังหวะที่ดีนะเพราะดาวลูกไปอยู่ในภพลาภะไปอยู่กับดาวพฤหัสให้ไปทำบุญเยอะๆหรือบางคนไปปรึกษาแพทย์ปรึกษาหมอ ทำกิฟต์ทำเด็กหลอดแก้วอะไรต่างๆช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีครับเริ่มลงมือทำได้เลยครับจะมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้บุตรสมใจนึกครับอันนี้ก็เป็นข่าวดีอีกนะครับ ต่อมาครับดาวศุกร์ครับ ก็อยู่แต่วันนี้ครับไปถึงวันที่22 กุมภาเลยนะครับศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาครับ จะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้ครับนี่เลยครับโอ้โหสวีทสวีวีวีโรแมนติกกอดจูบดูดดื่มครับ ก็นี่แหละครับดาวศุกร์เป็นดาวปัตตนิคนรักไปอยู่ในภพสุภะไม่พอนะไปอยู่กับดาวอังคารดาวตัวเราอีกเพราะนั้นมีเกณฑ์จะ พบปะเจอกันใครโสดมีเกณฑ์ได้เจอคู่ครับเจอคนรู้ใจ ใครมีคู่อยู่แล้วมีเกณฑ์สุขสมหวังในความรักเรียกว่า14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นี้ไม่เหงาแน่นอน ดีใจด้วยนะครับตรงนี้นะเพราะนั้นเรื่องความรักก็โดดเด่นมากขึ้นเลยนะครับตรงนี้ แถมเรื่องตัวเองก็ดีขึ้นด้วยครับสุขภาพเพราะอะไรสตรองครับเพราะดาวอังคารครับดาวประจำตัวเราไปอยู่ในภพสุภาพไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์โอ้โหเรียกว่าหายป่วยหายเจ็บครับนี่แหละครับข่าวดี5เรื่องที่จะบอกนะครับให้ทุกท่านปฏิบัติทำตามนี้ได้เลยนะครับรับรองครับจะประสบความสำเร็จเฮงปังรวยมีโชคมีความสมหวังสมรสสมรักสมปรารถนาอย่างแน่นอนครับ ถ้าใครฟังแล้วถูกใจครับอย่าลืมกดติดตามช่องตรงนี้ได้เลยนะครับและกดกระดิ่งด้วยนะครับทั้งหมดเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับอาจารย์จะได้เป็นเลขาส่วนตัวจะได้ส่งแจ้งเตือนไปให้ครับแล้วก็ไปฟังก่อนรู้ก่อนก็รวยก่อนแบบนี้ครับมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับเพราะนั้นติดตามได้เลย แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลครับเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้ครับ แล้วมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดยิ่งหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ได้สีอะไรไปนะครับนำไปใช้ในชีวิตจริงได้เลยนะครับกับข้าวของเครื่องใช้ที่ออกแบบได้ที่เลือกเราเลือกสีได้เราเอาสีนั้นไปใช้เลยครับจะสมหวังสมปรารถนาร่ำรวยเช่นเดียวกัน และ3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงจะได้ไปฟังให้ถูกคลิปนะครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคง4ครับบันทึกภาพในโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงลัคนาเลขไทยตามตำแหน่งที่ผมให้ไปเลยนะครับและอธิษฐานขอพรอยากได้อะไรนะครับจะสำเร็จผล success สำเร็จได้เร็วเร็วขึ้นครับและสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือที่เขาอนุญาตแล้วนะครับโอ้ดวงแข็งเหมือนมีเทพเทวาคุ้มครองอยู่ตลอดเวลาครับ ดีขนาดนี้นะครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์ @เกตเทวา65ครับ ทักว่าสั่งภาพดวงครับนะแล้วก็บอกต่อเลยนะครับพิมพ์ต่อได้เลยครับชื่อนามสกุลวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับจะได้ผูกดวงหาสีที่ถูกโฉลกให้แล้วโอนเงินมาได้ทันทีเลยนะครับ199 บาทเพียงเท่านั้นครับอาจารย์จะรีบทำให้และส่งทางไลน์ได้เลยครับ และสุดท้ายครับใครอยากดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาเป็นการส่วนตัวยินดีครับเพราะดูดวงแม่นๆนะครับต้องดูดาวพื้นดวง10ดวงบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดเลยนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้อะไรเมื่อไหร่ที่ไหนยังไงแก้แบบไหนนะครับ แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้างนี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัว บ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียง799บาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10 ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ @greattewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา